สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เราจะไปเขาค้อวัดผาซ่อนแก้ว ไปรับลมหนาวที่ภูทับเบิก การเดินทางในครั้งนี้มีทั้งรถติดความเปลี่ยว ความหนาวตอนเช้า ความร้อนในตอนบ่าย ไฮไลท์ของเพชรบูรณ์มาที่นี่ก็คือวัดผาซ่อนแก้วนะคะ จะว่าไปโซเฟอร์เราก็เหมือนพระนะ เขาค้อตอนนี้อากาศร้อน แล้วเราจะพาทุกคนไปรับความหนาวที่ภูทับเบิก ไปกางเต็นท์รับอากาศหนาวที่ผาหัวสิง ทางขึ้นนี่โคตรเสียวแต่วิวก็โคตรสวยค่ะ
หนาวไม่ไหว สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเราสองคนแล้วนะคะ ในช่อง Travel with me นะคะทริปนี้นะคะ เราจะไปที่จังหวัด
เพชรบูรณ์
พิเศษมากๆวันนี้ก็คือ เราจะไปที่งาน
สายลำรถเก่าครับผม
ค่ะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ค่ะ คุณผู้ชายเขาอยากไปนะคะ ส่วนเราก็ติดพ่วงไปด้วย เขาก็จะพาเราไปเที่ยวที่เขาค้อแล้วก็ภูทับเบิกค่ะทุกคน ช่วงนี้คงน่าจะหนาวแล้วสวยเราจะไปสัมผัสบรรยากาศที่นั่นกันโซเฟอร์ของเราพร้อมแล้ว มาดูถึกทนก่อน ถึกทนของเราก็พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มค่ะเราจะออกเดินทาง3 ทุ่มง่วงไม่ง่วง ไปงีบเอาที่ข้างหน้าค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ชักช้าทำการแล้วค่ะ เราจะออกเดินทางแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ บาย
นี่ก็ชมหน้าของถึกทนนะคะ ดูเขาต้องแบกอะไรไปบ้าง ว่าแต่คนขับพร้อมยัง
พร้อม
เย้ทุกคนดูสิเราเพิ่งออกมายังไม่เท่าไหร่เองนะคะรถติดนี่ก็ดึกมากแล้วนะ3 ทุ่มแต่ว่ารถติดมาก นี่คือถนนเส้นกิ่งแก้วนะคะ ติดไม่ไหว
ถึงไหนแล้วคะ
สระบุรีจ้า
ออกมาจากสมุทรปราการได้
ดาวมีไว้เบิ่ง
99 โลพอดีเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังตะลอนตะลอน แล้วก็ตะลอนหาที่กินข้าวค่ะเพราะเราหิวข้าวมากค่ะ แต่เราหาร้านทานข้าวไม่ได้เลย อยากกินข้าวค่ะ แต่ว่ามีแต่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกลัวมันไม่อยู่ท้องนะคะ เราเลยต้องหาข้าวกิน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มแล้ว ง่วงด้วย หิว ยังไม่ปวดตูดค่ะ ไปต่อได้ ไปต่อค่ะ
หิวข้าวจังทำไมฉันต้องมาร้องเพลงแข่งกับท้อง
สุดท้ายแล้วเราก็ไม่พ้นเซเว่นนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วก็จะได้เดินทางต่อ บ๊ายบาย ไป ท้องอิ่มแล้ว เดินทางต่อได้ค่ะ เติมน้ำมันซะหน่อย คุณเชื่อหรือไม่ว่าเราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน แต่เราเติมน้ำมันในถัง ไปค่ะ ยาวๆ ตอนนี้แวะนอนปั๊มนะคะ ตอนนี้เที่ยงคืน 45 ของีบสักงีบนะคะทุกคน ไว้เจอกันตอนนี้พวกเราไม่ไหวแล้ว พักถึกทนแล้วก็พักตัวเราด้วย ฝันดีจุ๊บจุ๊บ อรุณสวัสดิ์ ตี 3ตื่นจากปั๊มแล้วนะคะ ยังไม่สางเลยค่ะทุกคน
แต่ดูเหมือนคุณผู้ชายเขาจะสางมากกว่าเรานะคะ ตาสว่างเลย เอ๊ะ มันตาโตนี่หว่า
ตอนนี้เวลา ตี 5:30นะคะ คือเรางีบมาตอนประมาณเที่ยงคืนเนาะ แล้วตื่นตี 3แล้วแบบขี่ออกมาตี 5ง่วงมากค่ะ ทั้งสองคนเราจะเหมือนจะวูบ ต้องแวะนอนอีกนะคะ แวะนอนปั๊มอีกเหมือนเดิม ถึกทน แล้วก็ปูสาดนอน อีกประมาณ165 โลถึงเป้าหมายปลายทางเขาค้อนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวนอนก่อน ไม่ไหวง่วงมาก เจอกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เก็บของ
ก็เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ พวกเราชาร์จแบต เต็มแล้ว 165 โล สู้ค่ะ
ตอนนี้เราเห็นป้ายเขาค้อภูทับเบิก ขอแวะให้คุณผู้ชายเขาถ่ายรูปสักหน่อย 1 2 3
เดินทางต่อค่ะ 40 โล ไปต่อ
ถึงแล้วค่ะงาน meeting สายลำนะคะ ที่จะมีขึ้นในคืนนี้ บรรยากาศณตอนนี้คนก็กำลังเริ่มทยอยมานะคะ มีรถเก่ารถแต่งสวยๆกันทั้งนั้นเลย งานก็จัดอยู่ที่สกายวอล์คเขาค้อเลยนะคะ เราสองคนก็แวะมาซื้อของขวัญที่ระลึกเล็กๆน้อยๆถ่ายรูปให้คุณอาร์มแล้วก็เจ้าถึกทนก่อนนะคะ แล้วก็ไปวัดผาซ่อนแก้วกันต่อ ถึงแล้วค่ะวัดผาซ่อนแก้ว ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือที่จอดรถมอไซค์นะคะ วิวดีมากโคตรสวยอ่ะ โอ้โห แบบภูเขาเป็นชั้นๆทุกคนสวยมาก เดี๋ยวให้คุณผู้ชายจอดรถแล้วก็จ่ายค่าจอดรถก่อนนะคะ ค่าจอดรถมอไซค์20 บาทนะคะ ไปค่ะ เข้าไปในวัดกัน เดินเข้ามาแล้วนะคะ วัดผาซ่อนแก้ว สวยจริงๆ ดูในคลิปคนอื่นว่าสวยแล้วเรามาเจอสวยยิ่งกว่าอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้อาร์มในมุมนี้ดูว่าจะสวยแค่ไหน ไปค่ะให้เขาเดินนำหน้า เราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ มันจะมีทางเข้าอยู่ เดินตามคุณชายกันค่ะ เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดเนาะ เข้ามาถึงเลยเราก็ต้องให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศรอบๆ วิวดีมาก นี่ก็คือองค์พระพุทธรูป มีทั้งหมด 5 เศียรนะคะ ทุกคนนั่งอยู่บนดอกบัว เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ เข้ามาสักการะไหว้พระนะคะ นี่ค่ะอีกชั้นหนึ่งเป็นพระพุทธรูปนอนนะคะ ตอนนี้ทำไมเรารู้สึกว่าเราพาพระมาส่งวัด ดูสิทุกคน มันก็เดินสำรวจอยู่นั่นแหละ สำรวจอะไรก็ไม่รู้ กล้องก็ไม่มองนะคะ เธอทำเป็นเมินนะ ดูนะ ดู อยากรู้กันมันดูอะไร
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงภูทับเบิกแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังหาที่พักไม่ได้ อากาศเย็นมาก ดูข้างหลัง มีหมอกด้วย เดี๋ยวเจอกันตอนเราหาที่พักก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีค่ะ บาย
A few moments later.
ทินทุกคนบัฟขึ้นมา ตอนที่เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามากางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ละอองดาวนะคะทุกคน เราไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่เราขึ้นมาได้ที่กางเต็นท์อะไรนะคะ คือแบบฝนตกค่ะ เราก็เลยต้องรีบทำอะไรต่างๆจนตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนี่คือน้องเต็นท์ของเรานะคะ ทุกคนบรรยากาศโคตรดี เดี๋ยว สักครู่นะ ดู บรรยากาศณตอนนี้นะคะ อากาศเย็นมากๆ หมอกปกคลุมโคตรจะเยอะเลยสีขาวแบบมองไม่เห็นวิวอะไรอะ่ะ ที่นี่ก็คือลานกางเต็นท์ละอองดาวที่ผาหัวสิงนะคะ ทุกคน มันสวยนะ แต่ว่ามันมองไม่เห็นอะไรเลย แต่พูดถึงเรื่องอากาศก็คือเย็นสบายมากๆ ก็ไก่ล้านตัว นี่ก็คือหนาว2ของปีนะคะ ที่เราได้เผชิญภูทับเบิกหนาวมาก พูดถึงเรื่องค่าเข้าในการเข้ามากางเต็นท์นะคะ ก็จะตกอยู่ประมาณคนละ200 มีเต้าไฟให้ด้วยนะคะทุกคน มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แบบแก๊ส ราคานี้คือดีเลย อาม มันมีแต่หมอกอ่ะ ฝนเพิ่งตก แล้วก็หยุดไป แล้วก็มีฟ้าร้อง คิดว่าน่าจะมี รอบสองแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้สดชื่นมาก ถึงเวลาที่ จะฝากบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนได้ดู ส่วนตัวเราก็ขอไปนอนเอาแรง แล้วเราจะพบกันอีกทีตอนไหนก็ตอนตื่นแล้วกันนะคะ บุย
บรรยากาศฝนตก ตรงผาหัวสิงที่เรากางเต็นท์กันนะครับ บรรยากาศเริ่มเย็นลงเนื่องจากฝนตก ตอนนี้ผมก็ทนความหนาวไม่ไหวแล้ว ขอเข้าเต็นท์แป๊บ บ๊ายบาย
สวัสดีทุกคน เรานอนตื่นแล้วก็เป็นเวลาตอนนี้ 6:30 6:30ก็คือตื่นมาฝนตกหนักมากค่ะข้างนอก มาทานข้าวในเต็นท์กัน ตอนนี้ฝนตกทำอะไรไม่ได้ ออกไปให้ดูวิวข้างนอกก็ไม่ได้ค่ะ บ๊ายบาย กินข้าวดีกว่า
ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วออกมาสำรวจข้างนอกกันสักหน่อยค่ะ ข้างนอกตอนนี้ก็คือฝนหยุดแล้วนะคะ ก็แฉะไปเลยนะทีเดียว แสงไฟจากข้างล่างมองลงขึ้นลงไปก็คือสวย สักพักก็หมอกลงค่ะเช้ามองไม่เห็นอะไรเลย มันก็สลับกันไปแบบนี้นะคะ ฝนตกหมอก ฝนตกหมอก พวกเราก็จะไปหาอาบน้ำกันแล้วนะคะ หนาวมาก ไม่อยากรู้อาบน้ำตอนหนาวจะเป็นยังไง
3 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน ถึงเวลาเข้านอนแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เหนื่อยล้าทั้งวันแล้ว Good night นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน กับบรรยากาศหมอก Morning ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาออกไปดูข้างนอก ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้ว เมื่อคืนโคตรหนาวเลยทุกคน หนาวมากๆไปเดี๋ยวไปเต้นกัน ไปดูบรรยากาศข้างนอก โอ้ เช้านี้ที่เพชรบูรณ์ โอ้ my god ภูทับเบิก เช้านี้ที่ภูทับเบิก เฮ้ย มันหนาวมาก โอ้ my god โอ้มาก เมื่อคืนฝนตกหนักมาก ตอนเช้าก็หนาว ตอนนี้ก็ประมาณ 18 องศานะคะ 18 องศาที่ภูทับเบิกเช้านี้ หมอกเริ่มปกคลุม เดี๋ยวจะมารอดูกันว่าเราจะเจอกับทะเลหมอกเหมือนในภาพที่เราดูไว้ก่อนจะมาไหม แต่เหมือนทางโน้นอะเห็นไหม ทางโน้นน่าจะเห็นหมอกแน่ๆ เดี๋ยวรอค่ะ ทางนี้อาจจะมีก็ได้สายๆ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ขอเข้าเต็นท์ก่อน หนาวไม่ไหว ตอนนี้พวกเราทั้งสองคนก็อาบน้ำแต่งตัว เตรียมตัวจะกลับบ้านเก็บของเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่สามารถเก็บเต็นท์ได้ ฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วข้างนอกก็แบบหมอกปกคลุม ไม่มีทะเลหมอกแต่มีแต่หมอก หมอกแล้วก็หมอก นี่ก็คือสภาพภายนอกของตอนนี้ ทุกอย่างเต็มไปด้วยหมอก ก็เดี๋ยวเจอกันตอนเก็บก็คงไม่ได้ถ่าย ตอนลงเดี๋ยวเราจะถ่ายทางลงให้ดูว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน เดี๋ยวเราจะลองดูกัน เพราะว่าตอนขึ้นเนี่ยน่ากลัวแล้ว ตอนลงเนี่ยจะน่ากลัวขึ้นไปอีกนะคะ ภูทับเบิก พร้อมแล้วค่ะสำหรับการเดินทางกลับสมุทรปราการของเรานะคะ ทักทายหน่อยเซิร์ฟเฟอร์ ถึกทนเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนลงค่ะทุกคน ว่าถึกทนเราจะสู้ไหวหรือเปล่า ตอนขึ้นว่าน่ากลัว ตอนลงจะขนาดไหน เดี๋ยวเราจะถ่ายดูตอนให้ลงด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ เตรียมของก่อน
ก่อนจะลาจากผาหัวสิงห์ ณ ตอนนี้นะคะ น่าจะ8 โมงอ่ะ เราก็จะเห็นวิวประมาณนี้ เมฆเยอะมาก ออกจะเหมือนทะเลหมอกนะคะ แต่ว่าก็นิดๆอ่ะ ก็เริ่มมีความร้อนนิดๆ ฉันจะกลับมาอีก คิดถึงนะ ไปกันค่ะ
เดินทางลงจากภูทับเบิกกันค่ะ บอกเรื่องด้วย ด้วยค่ะ
Let's go.